This is the path of my destiny.
สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger Season ที่ สี่ นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวริวกันอีกแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราพร้อมและที่จะอัปเกรดริวนะคะ ให้เป็น Ultra Master นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าตื่นเต้นมากนะคะ เราจะเปลี่ยนริวให้เป็น Ultra Master แล้ว แล้วทำไมต้องทำวันนี้ก็เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนวันนี้เนี่ยนะ มันก็จะทำให้เราทำ mission สำเร็จนะคะ แล้วก็เราก็จะได้กบแดงคืนมาหนึ่งตัวนั่นเองนะคะ <laughs> จริงๆอยากจะเปลี่ยนทั้งชุนหลีทั้งริวภายในวันนี้เลยนะ แต่ว่ากบแดงมันไม่พอจริงๆ อย่างที่เห็นนะคะว่ามีกบแดงอยู่สามตัว คือจริงๆกูอ่ะได้ได้ได้เอ่อได้ชุนหลีมาแล้ว แต่ว่าชุนหลีอ่ะมันต้องใช้กบแดงสี่ตัวไง แต่ริวเนี่ยพี่กูเคยได้ริวมาอีกครั้งหนึ่งตอนกดกาชานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ริวน่ะบวกหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ซึ่งกุ๊กกูก็ใช้กบแดงอีกแค่สามตัวเท่านั้นก็จะสามารถอัปเกรดให้ริวเนี่ยเป็นเลเวล max ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เราเลยต้องอัปเกรดริวก่อนนั่นเอง <laughs> มา งั้นเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดริวกันเลยนะคะ มาเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราอัปเกรดเลย ดูนะจากตอนนี้นะคะ เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งอันนี้กูใส่เน้น เอ่อ เน้นการใช้ skill มากกว่า แล้วก็เน้นเลือดมากกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัพให้เป็น เอ่อ อัพให้เป็น max level กันนะ <coughs> มา กบแดงมามา นี่เหลือสามตัวพอดี พอดีเลยนะ <laughs> คือ ที่สุดอะ ที่สุดแห่งความพอดี เรียบร้อย เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วนะคะ ต่อ เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบห้า เรียบร้อย ตอนนี้บวกสาม ไปฮะ เรียบร้อย ตอนนี้เลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าเลือดนะคะ อยู่ที่ประมาณ แปด ล้านนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็น Super Master เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ย เรายังไม่ได้ skill ที่สองนะ แต่ว่ามันจะได้หลังจากที่เรา Ultra Evo นั่นเองนะคะ แน่ เตรียมของเรียบร้อยนะคะ สำหรับ Material ที่ต้องใช้นะคะ ใช้ Protection Jewel นะคะ ห้า ชิ้น Mermaid Jewel ห้า ชิ้นนะคะ Sun Jewel หก ชิ้น Sorcerer Rune นะคะ อยู่ที่ หก ชิ้น แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ Harmony Jewel อันนี้ แปด ชิ้นเลย ซึ่งตัวนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะหาในเกมได้ต้องใช้ แลบเร็วนะเท่านั้นนะจ๊ะ <coughs> มาเตรียมพร้อมกันแล้วนะคะ นี่มาดูริว เอ่อ ก็แค่มีกรอบฟ้าๆเพิ่มขึ้นเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ เอ่อ เป็น Ultra Evo นะคะ พร้อมแล้วกดเลย ใช้ แปดแสน จัดไป เรียบร้อย ตอนนี้กลายเป็น Eternal Wanderer Ryu <laughs> ชื่อยากไปอีกนะคะ แล้วก็ตอนนี้เลเวลอยู่ที่หนึ่งเท่านั้นเอง ก็หากบมายัดรัวๆไปก่อน มาตอนนี้นะคะเราอัปเกรดริวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อัพเลเวลไปตอนนี้อยู่ที่ประมาณร้อยสองนะ ซึ่งกบเขียวหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูกันว่าตอนนี้เกียร์ที่ใส่มีอะไรบ้าง ก็วิวกูใส่ไปด้วยธนูนะคะ ธนูเนี่ยมันจะบวก skill use rate แล้วก็บวก physical attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็บวก attack speed ด้วย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยใส่โล่ไว้นะคะ เพื่อเอาตัวนี้นะคะ skill เอ่อ resistance เนี่ย ตัวนี้เป็นต้าน skill นะคะ แล้วก็บวกเลือดทั้งสองอันเลย ส่วนอันสุดท้ายช่องสุดท้ายเนี่ยใส่กระเป๋าอยู่ ซึ่งกระเป๋าเนี่ยค่ากระเป๋ามันจะเหมือนกับผ้าโพกหัวของริวอะค่ะ ที่เป็นเกียร์ของริวนะคะ ซึ่งอันนี้เหมือนกันกับกระเป๋านะ เพราะฉะนั้นเราใส่กระเป๋าแทนได้นะคะ ตอนนี้เลือดของริวก็จะอยู่ประมาณ สี่ ล้านก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ แล้วก็โจมตีไม่ได้เน้นเท่าไหร่ เพราะว่าเราอะเน้นเรื่องของ skill ของริวมากกว่านะคะ อย่าลืมว่า skill ของริวเนี่ย ตัวแรกนะคะคือโชริวเคนนั่นเองนะคะ บวก Attack อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็น area ด้วย แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด้งถอยหลังได้นะคะ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นใบ้ไม่สามารถใช้ skill ได้เป็นเวลา สี่ วินาทีเลย มาดู skill ตัวที่สองนะคะ ตัวเดนจินเรนกิตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่เป็นแบบท่าพลังชาร์จนะนะ ก็จะสร้างเกราะนะคะ เป็น area เนี่ย เป็นเวลา สี่ วินาที แล้วก็ cancel ก็คือ cancel debuff นะคะ ก็คือพวก skill ที่แบบ ของ คู่ต่อสู้เวลาแบบสาบเรานะคะ เราก็จะสามารถยกเลิก skill เหล่านั้นที่ติดตัวเราได้นะคะ เรากับเพื่อนด้วยนะ เออ แล้วก็ค่าพลังเลือดนะคะ จะเพิ่มตามเลเวลก็บวกตามนี้ คล้ายๆที่พี่อูกูเคยรีวิวไว้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ย ถ้าใครอยากรู้วิธีคิดนะคะ ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวขึ้นไว้บนขวาบน ขวาบนนะ <laughs> จะมีให้กดลิงก์ไปดูได้ ไปดูที่คลิปนั้น คลิปนั้นอธิบายแล้วก็ เอ่อ พี่อูกูคิดค่าให้ดูเลยง่ายๆ <laughs> นะ คลิปนั้นเราอธิบายละเอียดมากนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะเน้นไปดู skill ของริวกันดีกว่านะคะ ป่ะ skill ของริวนะ ป่ะพร้อมแล้ว อุ๊ย ได้คอลเลกชันด้วยอ่ะ ต้องได้สิ เพราะว่าเราทำริวไปเป็น super master เมื่อกี้นะคะ นี่ จะเดินนี่ไงเห็นไหม ได้เพชรด้วยห้าเพชร <laughs> คุ้มเหลือเกิน อุ๊ย ตอนนี้เพชรเลขสวยมาก ร้อยเก้าเก้า <laughs> เหมือนลดราคา ร้อยเก้าเก้า อะไรเงี้ย โอเค เนี่ย ดูสิ ได้ของมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ได้เป็นกบแดงมานะคะ แต่ว่า เหลืออันเนี้ยเป็นชุนหลี่นะ ไม่สามารถอัพได้ทันจริงๆนะจุดนี้ <laughs> นี่นะคะ ได้กบแดงมาเป็นรางวัลด้วยนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดู skill ของริวกันก่อน อันไหนดีอ่ะ อันนี้ดีไหม ไปตัวเดียวเลย เมฟ มาแล้วนะคะ ริวนะคะ เมื่ออยู่ในฉากนะคะ ใช้ เอ่อ ผลึกเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ นี่ไง ท่าเมื่อกี้ ท่าเมื่อกี้ เห็นเปล่า อ่า ท่าเมื่อกี้ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นเกราะ เป็นเกราะขึ้นมา นี่โชริวเคน ดูตัวนางเรืองแสงเป็นสีเหลืองเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอ๋ออันนี้คือท่าที่สองนะคะ skill ที่สองนั่นเองนี่โอ้โห ตายเรียบเลยทีเดียว เดี๋ยวเอามาอีกตัวจะได้รู้ว่าติดตัวอื่นด้วยอ่า นี่เห็นไหม โดนตัวอื่นๆด้วยนะคะ ก็ทั้งเพื่อนแล้วก็ตัวเองนะคะ skill เหมือนคอย support เพื่อนด้วยแล้วก็เอ่อเพิ่มพลังให้ตัวเองด้วยนะคะ เพิ่มเลือดด้วย มาดูใน arena บ้างไม่รู้ว่ามาตัวเดียวจะรอดหรือเปล่านะคะ <laughs> เออจะรอดไหมนี่วิ่งไปแล้ว เอื้อ <laughs> ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย โอเคโอเคไม่ตาย แต่ใช้ skill บ่อยเห็นไหม ใช้ skill บ่อยมากๆนะคะ เพราะว่า พี่กูใส่กระเป๋าให้นะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะอ้าวจิ๋ว ว่า skill ของริวเนี่ยเอ่อเกียร์เกียร์ของริวนะคะ เกียร์ช่องสุดท้ายที่เป็น accessory เนี่ยมันเหมือนกับกระเป๋านะคะ ใส่ตัวไหนก็ได้นะคะ ถ้าไม่มี accessory ของริวก็ใส่เป็นกระเป๋าก็ได้ค่ะ ช่องช่องสุดท้าย ก็จะเห็นว่านางก็ถึก ดูสินางก็ถึกมากนะคะ ฉันจะตายไหมเนี่ย คือไม่มีตัวโจมตีแบบช่วยไง ก็ดู skill ริวไปละกันนะคะ นี่ ริวออกมาแล้ว นี่เห็นไหมคะ เพื่อนๆได้ด้วยนะ ไอ้เหลืองๆเนี่ย อ่า เป็น skill ที่แบบว่าโดนเพื่อนๆด้วยนะคะ โอ้แล้วก็ระยะค่อนข้างไกลเห็นไหมนี่ติดหมดทุกคนเลยนะ เออ ติดหมดเลยค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าอยู่ห่างงี้ยังจะยังจะโดนชุนหลีไหม คิดว่าโดนไหมเออโดนด้วยนะเออ skill ค่อนข้างไกล คือถ้าเล่น arena นี่คือยังไงก็โดนอ่ะ เออถึงทั่วฉากนะคะ อ่า ดีทีเดียวดีทีเดียวอะไรนะ เดนจินเรนกิใช่ไหม ได้ยินแต่เสียงแบบอาบูเกตอาบูเกต <laughs> ซัมมาโซ บูเกตบูเกตอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด อย่างกับเล่น Street Fighter อยู่ เป็นไงก็เห็นแล้วนะว่า skill ของริวนะคะ ค่อนข้างกว้างทีเดียวนะ นี่โดนโดนทั้งฉาก โดนทั้งฉากเลยนะ ไปอีกรอบแล้วกัน อีกรอบอีกรอบจะได้เห็นกันชัดๆอีกรอบนะคะ ออกมาแล้ว <coughs> อ้าวโดนโจมตีไปนะคะ <laughs> เอ่อชุนหลีนี่ไม่ได้ใส่ของนะ เลยตายไปแล้ว คือมันดีตรงที่ริวอ่ะ skill โชริวเคนเนี่ย มันทำให้ ศัตรูเนี่ยติดใบ้นะคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่มันเป็นเครื่องหมายเหมือนคำพูดข้างบนหัวนะคะ พอติดใบ้แล้วว่ามันก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเองก็เอ่อทำให้ทำให้แบบ มันก็ชะงักไปนะคะ ก็จะดีมากสำหรับการเล่น พี วี พี นะคะ เพราะว่าใช้ skill ไม่ได้นะ จะฆ่าตายไหม รู้สึกช้างจะถึกมาก กลายเป็นกายที่เป็นตัวแท้งนะ อยู่หน้าสุด <laughs> เปลี่ยนริวมาเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ริวอยู่ในทีมแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันใน พี วี พี นะคะ ว่าริวจะเลิศแค่ไหนนะ โอเค ทีมนี้ได้อยู่ นี่นะ มีริวอยู่ในทีมแล้วนะคะ เน่เน่เน่เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกัน <laughs> จะรอดไหมเนี่ย เลเวลก็ไม่เต็มด้วยนะ โอเค พี่ขูกด auto เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวนี้เลยติดกันกด auto ไปเลยนะ ด้วยความสบายไง <laughs> กดแล้วมันเมื่อย เดี๋ยวให้สักพักก่อนนะ สักพัก โอเค ได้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  ตอนนี้เอาออกไปได้ ดูซิว่าจะเอาริวออกไปไหม ไม่ยอมเอาริวออกไปอ่ะ ใช้ผลึกพอๆกับมูลเลยนะ ชึบ โอเค ริวยังไม่ออกเลยอะ เอาริวออกไปหน่อย โอเค ออกแล้ว จะได้เห็นริวไหม มาแล้ว มาดูกันค่ะ เน่ เป็นไง เมื่อกี้เห็นเปล่าติดป้ายด้วยนะ เออเออ ติดป้าย ติดป้ายด้วย แม่ปลา ไม่ได้ยินเสียงริวเลยอะ สงสัยเสียงตัวอื่นบังกบมิดนะคะ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงริว ถามว่าเป็นตัวแปรสำคัญไหม ก็ยังไม่เห็น ไม่ <laughs> ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะจุดนี้ เพราะตัวอื่นออกมาเยอะมาก แต่ก็ชนะโอเค อีกสักรอบ อีกสักรอบ เพื่อจะเป็นการพิสูจน์ว่าริวเนี่ยเล่นใน พี วี พี แล้วเจ๋งหรือเปล่าเนี่ย อาจจะดีก็ได้ใครจะรู้ เอาออกมาในช่วงแรกๆเลย ขอกดออกมาหน่อย เอาริวออกมา โอเค กดริวออกมาแล้วค่ะ จะเดินมาถึงไหม มาลุ้นกัน อ้าว ถึงนะ เดินมาได้แล้ว อ้าว ตายยังเนี่ย ตายไปยัง ขอพัดกลับก่อนนะ เอาโอ้โห อมตะพอดีซะงั้น นี่ ริว ทำงานเหมือนกัน ติดใบ ติดใบ อ่า มีตัวติดใบอยู่นะ เห็นเปล่า นี่ โคก น้องช็อกโก้นะ น้องช็อกโก้ติดใบเมื่อกี้ ถ้ามันเป็นตัวตัวที่แบบ เฮ้ย skill สำคัญหรือเป็นตัว support เนี่ย โอ้โห คิดว่า อุ๊ย สำคัญมากอะ เอ่อ ทำให้ติดใบเนี่ย ทำให้เขาใช้ skill ไม่ได้นะคะ ก็สี่วิก็สำคัญนะจริงๆ สี่วินี่ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ อ้าว นางริว <laughs> ยืนนิ่งทำไม โดน skill stun อะไรเข้าไป นี่นะคะ ก็สลับเอาริวออกมา เอาริวออกมา ไม่ค่อยเรียกริวเลยอ่ะ นี่ริวนี่มันเรียกเป็นตัวสุดท้ายเลยนะ <laughs> ทำไมบอทไม่ชอบเรียกริว นี่นะคะ นี่ไงติดใบเห็นไหม ติดใบด้วย เออ มีประโยชน์ มีประโยชน์ มีประโยชน์กับเขาเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย ใช้ได้ทีเดียวนะคะ ริวนี่ เอ้ย โอเคเลยอ่ะ เออ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวนะคะ Eternal Wanderer ริวนั่นเองหรือว่าริวจาก Street Fighter นะคะ ตอนนี้ก็เป็น Ultra Master แล้ว ซึ่งเฮ้ยค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว และแน่นอนว่าหลังจากที่อัปเดตเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ตอนนี้ใครๆก็น่าจะเจอริวใน พี วี พี เยอะขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าริวเนี่ยมี skill ที่สำคัญมากๆก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยติดใบแล้วก็ใช้ skill ไม่ได้เป็นเวลา สี่ วินาทีเนี่ย เพราะฉะนั้นเป็นตัวแปรสำคัญในการเล่น พี วี พี อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ที่พี่กูเล่นให้ดูเมื่อกี้ไปนะ ก็หวังว่าใครที่กำลังคิดอยู่ว่า เฮ้ย จะทำให้เป็น Ultra Master ดีหรือเปล่านะคะ กูกูก็คิดว่าทำเป็น Ultra Master เนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะคะ เอ่อ ตัวที่เป็นเกราะเนี่ยจะมีก็ต่อเมื่อ เอ่อ เป็น Ultra Master แล้วนะคะ แล้วก็สามารถ cancel ตัวคำสาปของ monster ที่สาปมาให้เรากับเพื่อนได้ด้วยนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็น จะเป็น skill ที่เพิ่มเข้ามาตอนเป็น Ultra Master นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวปกติเนี่ย ก็จะมีตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ตัวที่ทำให้เป็นใบนะคะ ก็จะเป็น แปด ดาวหรือจะเป็น แปด ดาว Ultra ก็เก่งเหมือนกันแหละ เพราะฉะนั้นก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะคะ ว่าจะอัปเกรดกันดีหรือเปล่า สำหรับวันนี้เนี่ยหวังว่าคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็สำหรับใครที่คิดว่าวิดีโอนี้ได้ประโยชน์มากๆเลย ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กันด้วยสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วย วันนี้พี่โอกูต้องลาไปแล้ว ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเลย วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger นะ วันนี้บ๊ายบายไปแล้วจ้า